สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินจะมาแนะนำเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับ ช่วยในการเรียนรู้การทำงานของ DC Motor นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ Simulate การทำงานของ DC Motor ออนไลน์ได้นะครับ สำหรับรายละเอียดของหน้านี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 4-5 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือเป็นโมเดลของ DC Motor นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยฟิวส์นะครับ สัญลักษณ์ของขดลวดฟิวส์แล้วก็ สัญลักษณ์ของขดลวดอาร์เมเจอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือค่า XL และค่าความต้านทานภายในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งจ่ายที่ใช้ควบคุมการทำงานของ DC Motor นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับปุ่ม on off ตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้ใช้ดูทิศทางการไหลของกระแสที่ไหลในวงจรของ Armature ตรงนี้นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นส่วนของรถนะครับ ซึ่งใช้ DC Motor เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ ก็จะมีปุ่ม 3 ปุ่มด้วยกันนะครับ ปุ่มสีแดงนะครับที่เห็น แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ก็เป็นปุ่มสำหรับปรับแรงดันให้กับมอเตอร์นะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ทั้ง 2 ทิศทางนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งไฟบวกแล้วก็ไฟลบนะครับ ถ้าเราป้อนไฟบวกมอเตอร์ก็จะเดินหน้า ถ้าเราป้อนไฟลบ มอเตอร์ก็จะกลับทางหมุนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับแรงดันของไฟ DC ที่จ่ายให้กับอาร์เมเจอร์ได้นะครับ ถ้าปรับมาก speed ก็มาก ถ้าปรับน้อย speed ก็น้อยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกราฟนะครับ ซึ่งใช้ดูพารามิเตอร์ 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ U นะครับ U ก็คือดูระดับแรงดันที่จ่ายให้กับ Armature นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับก็คือ M นะครับ M ก็คือ torque นะครับ ซึ่งบางตำราก็จะใช้ตัว T นะครับ ซึ่งใช้ดู torque ของมอเตอร์นะครับ ส่วน N นะครับก็คือ speed นะครับหรือความเร็ว และ I ก็คือกระแสนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นกราฟที่ใช้ดูความสัมพันธ์ของ power นะครับ ซึ่ง power ตรงนี้ก็จะมี 2 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น power input นะครับ หรือ PE นะครับ ก็คือเป็น power ทางไฟฟ้านะครับ PE ก็คือย่อมาจากคำว่า electric power นะครับ ซึ่ง electric power ก็จะเป็นผลคูณของแรงดันกับกระแสนะครับ ส่วนด้านขวามือนี่นะครับก็จะเป็น PM นะครับ PM ก็คือ mechanical power นะครับ ซึ่ง mechanical power ตรงนี้นะครับก็จะเป็น output ของมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นผลคูณของ speed กับ torque นะครับ PM เท่ากับ speed คูณด้วย torque PE เท่ากับแรงดันคูณด้วยกระแสนะครับสำหรับวิธีการ simulate นะครับก็ให้เริ่มต้นดังนี้นะครับอันดับแรกก็เคลียร์รายละเอียดทั้งหมดนะครับที่มีอยู่นะครับก็กด initial เมื่อกด initial ทุกอย่างก็จะหายไปนะครับ ทุกอย่างก็จะเริ่มต้นใหม่นะครับ ถนนที่ลาดเอียงตรงนี้ก็กลับสู่สภาวะปกติ ส่วนบาร์ของแรงดันตรงนี้นะครับ ที่เคยเป็นลบเป็นบวกนะครับ ก็กลับมาอยู่กึ่งกลางนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ on นะครับ เมื่อเราทำการ on ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นกราฟเริ่มมีการเคลื่อนไหวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการปรับแรงดันตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นมอเตอร์เริ่มหมุนนะครับ เริ่มเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนทิศทางจะหมุนไปทางไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราจ่ายแรงดันแบบไหนอย่างไรนะครับ จ่ายแรงดันบวกหรือจ่ายแรงดันลบนะครับ ส่วน speed จะเร็วหรือช้านะครับ รถจะวิ่งเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับระดับแรงดันตรงนี้นะครับ โอเคครับ ผม on ตรงนี้อีกครั้งนะครับ และตรงนี้ผมลองปรับแรงดันไปทางบวกให้สุดเลยนะครับ ซึ่งจากกราฟตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า speed นะครับ เส้นสีเขียวนี่นะครับ ก็จะสัมพันธ์กับแรงดันที่เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อแรงดันเพิ่มขึ้น speed ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อแรงดันคงที่ speed ก็จะคงที่นะครับ ส่วน torque กับกระแสตรงนี้นะครับ ตอนนี้ถือว่าน้อยนะครับ เพราะว่าถนนอยู่ในสภาพที่เป็นแนวราบนะครับ ไม่มีการลาดเอียงนะครับ หลังจากนั้นผม run ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ลองลดแรงดันลงนะครับ ปรับลดแรงดันลงนะครับ เห็นว่า speed ของมอเตอร์ก็จะลดลงนะครับ แล้วเมื่อแรงดันเป็นลบนะครับ speed ของมอเตอร์ก็จะกลับทางหมุนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราตัดภาพมาที่กราฟของ power นะครับ เราก็จะเห็นว่าที่กราฟตรงนี้นะครับ ก็จะมีความเคลื่อนไหวของแรงดันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับแรงดันก็จะเป็นบวกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับแรงดันก็จะเป็นลบนะครับ ส่วนกระแสตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามอเตอร์ตอนนี้ไม่มีโหลดนะครับ กระแสจะเล็กๆนะครับ เราจะเห็นไม่ชัดเจนนะครับ และในส่วนของกราฟที่เป็น power ทางกลก็เช่นกันนะครับ เราก็จะเห็นว่า speed ก็จะเคลื่อนไหวอยู่ตามนี้นะครับ ส่วน torque นะครับก็จะมีค่าเล็กๆนะครับแทบมองไม่เห็น เนื่องจากตอนนี้มอเตอร์ run ในขณะที่ไม่มีโหลดนะครับ โอเคครับ ถัดไปผมจะทดลองให้มอเตอร์ขับโหลดหนักๆนะครับ แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวนะครับ ผม on อีกครั้งนะครับ แล้วก็ปรับแรงดัน นะครับ ให้มอเตอร์เดินหน้านะครับ จากนั้นผมลองปรับถนนให้มีความลาด นะครับ มีความลาดเอียงนะครับ เมื่อถนนมีความลาดเอียงนะครับ เราก็จะเห็นว่า torque และกระแสเพิ่มขึ้นนะครับ จากรูปนี้นะครับก็จะเห็นว่าแรงดันนะครับ เส้นสีดำนี่นะครับคงที่เนื่องจากผม fix แรงดันไว้ที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมก็ทำการปรับ ถนนให้มีความลาดเอียงเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มโหลดนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทำการเพิ่มโหลด เราก็จะเห็นว่าณตอนนี้นะครับ เส้นสีเขียวนี่นะครับ speed ของ มอเตอร์หรือ speed ของรถนะครับ ก็จะลดลงนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของ torque และกระแสก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามอเตอร์ต้องรับโหลดมากขึ้นครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สำหรับรายละเอียดของคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะพูดถึง การทำงานของ เว็บไซต์นี้นะครับ การทำงานของ ส่วนนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียด ไม่ได้ลง detail ในเรื่องของตัวมอเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับ DC มอเตอร์นะครับ เริ่มตั้งแต่ DC มอเตอร์คืออะไรทำงานอย่างไรนะครับ มีกี่ประเภทนะครับ แต่ละประเภทมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ การกลับทางหมุนของแต่ละประเภททำได้อย่างไร การควบคุม speed ทำได้อย่างไรนะครับทำได้กี่วิธีแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็มีกี่โหมดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ซึ่งแอดมินก็จะดูเสียงตอบรับนะครับว่ามีคนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งหากถ้ามีคนสนใจมากนะครับแอดมินก็จะทำคลิป ในโอกาสต่อไปนะครับ จะทำคลิปอธิบายในโอกาสต่อไป นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับแอดมินก็ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเข้าไปทดลองใช้งานนะครับ ก็ให้ Copy Link ที่แอดมินวางไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็มาแปะที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ จากนั้นนะครับ ระบบสมาชิกก็จะให้ทำการล็อกอินนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปทดลองใช้งานได้นะครับ โดยการคลิกไปที่ Login as a guest นะครับ จากนั้นนะครับเบราว์เซอร์ก็จะโชว์ด้านนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกที่ IPES ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ Circuit ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ DC Drive นี่นะครับ